ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Swaggy P ค่ะ ก็มืดๆแบบนี้ไม่ได้6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะคะแจมก็กำลังจะไปกองถ่ายนะคะ ไปทำงานไปถ่ายละครค่ะ แล้วก็มีคน request มาค่ะว่าอยากให้แจมทำ1วันนะคะ คือเคยทำ1วันตามติดไปกองแล้วแหละ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครอยากดู แต่วันเนี้ยจะพาไปดู1วันนะคะ ที่จะทำงานว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ มีคนอยากรู้ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยใน1วันเขาทำงานกันยังไง ก็เดี๋ยวเนี้ยจะพาไปดูแล้วก็บอก step อย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วไปดูกันค่ะ ถ้าเราถึง location แล้ว แล้วก็ location วันนี้เป็นตลาด แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถ่ายเนี่ย เราก็ต้องไปทำการ swab กันก่อนนะคะ ก็ไป โอ้ย โอเค รอผลจ้ะ ก็วันนี้นะคะเราถ่ายนอกสถานที่กันค่ะ เราก็ต้องเอาเก้าอี้นะคะ ออกไปนั่ง เพราะว่าปกติก็จะนั่งแบบที่โซฟาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะนั่งเก้าอี้กัน แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ตั๊กเอาเก้าอี้ออก โอเค ไปแล้ว ขอบคุณครับ นี่นะคะ ของแจมมี่มากองนะคะ ก็จะเยอะๆหน่อย ทั้งของของตัวเองและของของคนดูแล ก็จะเยอะๆหน่อย และนี่นะคะก็เป็นที่นั่งของแจมมี่วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบทีมช่างแต่งหน้านะคะ แล้วก็นั้นก็จะเป็นทีมงาน อันนี้ก็จะเป็นแบบ costume นะคะ ก็จะแยกกันอยู่คนละโซน คือเราจะแบบไม่ใกล้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าแยกกันแบบอย่างชัดเจนนะคะ จะไม่มีการแบบนั่งรวมกันนะ ก่อนกินข้าวค่ะ ต้องล้างมือก่อน ข้าว ใช่ เขาก็จะยุคนี้เนาะมันก็ต้องกินแบบนี้แล้วก็ แอบใส่อันนี้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องถอดแมสกินข้าวนะคะ ก็ กับข้าววันนี้นะคะ นี่เป็นข้าวผัดนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวให้นะคะ แล้วก็มีต้มอะไรสักอย่าง ต้มจืด นี่ก็แยกกันเป็นคนละอันคนละอันเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะดูสาวไหม
ปกติ ช่างจะไม่ค่อยเอายางมัดผมมาแต่ตั้งแต่บ่นไปก็คือซื้อมาแล้วก็แอบด่าข้างหลังว่าอีดอกอีดอกอย่างเงี้ย ทำผมค่ะแต่ว่า ต่อให้ทำก็เหมือนไม่ได้ทำเท่าไหร่นะคะ ช่างดิ ตอนนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในลุคของน้ำหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงแบบว่า มัดผม อะไร คุยกับกล้องไง
คิดถึงพี่แจมมี่จังเลย
คิดถึงพี่แจมมี่
ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปถ่ายกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลย
จับกดอยู่กลับเท้ากลับเท้า
แม่แต่งตัวแบ๊วมากเลยอ่ะเหมือนเด็กอายุ 12
วันนี้ก็วัยรุ่นมา
เป็นอีกเดย์หนึ่งไปแล้ว
เดี๋ยวไปบ้าน
ซีนแรกไม่ใช่แจมนะคะ คนที่ไม่ได้ถ่ายก็ต้องแบบมานั่งรอ ก็จะมีอ่านบท มีเล่นโทรศัพท์ แล้วก็กินนะคะ พวกเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเนาะเวลาแบบว่างๆ ก็รอซีนต่อไป รอเขาเซตฉาก แจมก็มาอ่านบทรอ ขณะนี้เป็นเวลากี่โมงคะ18 นาฬิกาป่ะ มืดแล้วอะเอาว่ามืดอะ แล้วคุณสันติราชก็กลับไปแล้ว คนที่มาก็กลับไปแล้ว เข้าฉากกับเพื่อนๆ ดูดิเพื่อนๆ คนรุ่นเดียวกันแบบเข้าฉากด้วยกันก็เลยกลับช้านิดนึง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเลิกกี่โมงนะคะ คือตอนนี้ตาจะแบบเริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่อะไรนะ นอน <laughs> นอนรอ 2 ทุ่มแล้วแต่มี่ก็ยังอยู่กอง เฮ้ ตอนนี้นะคะก็มืดค่ำแล้วแต่ว่าแจมก็จะไม่งองแงเพราะว่าจะมีผู้ร่วมชะตากรรมนะคะอีก2คนเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนเลยด้วยเราก็สบายใจ ส่วนพี่เบนนั้นก็บอกให้เขากลับไปพักผ่อนก่อนนะพี่เบนนะ เดี๋ยวคิวหน้าพี่เบนก็มาเช้าๆนะโอเคไหม
ได้เราหันไปมองเขา เนี่ยคนมองคนมองนะคนมองนี่นะ
ชอบให้พี่แจมมี่ก่อนดูอบอุ่น
มากองให้พี่แจมมี่ก่อนถึงจะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้นะคะ
เก็บสมบัติ
เรา เสร็จแล้ว
ขอโทรศัพท์หน่อยครับ
ไม่ได้อยู่ที่บริษัท เราเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะกลับบ้านไอ้ไป อย่าพี่จองก่อน ก็วันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งวันนะคะที่จะมาทำงานที่กองนะคะ ก็จะเห็นว่าหลายๆ moment หลาย ๆ แบบตายแล้ว <laughs> ก็เป็นหนึ่งวันที่จะมาทำมาให้ใครอยากรู้ใครอยากดูว่าการทำงานในกองเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง Swaggy P ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย